ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับ Sausage Man นะครับนะ เกมน่ารักน่ารักกับคนที่อยากจะคลายเครียดกับพวกเกม พับจงพับจีนะครับ เออ เป็นเกม Battle Royale หนึ่งร้อยคนนะครับ นี่ผมมาฆ่าไปแล้ว เก้าสิบเก้า คน <laughs> โอ้ my god โอ้ my god บ้าไปแล้ว โคตรเยอะ เราเป็นผู้เล่นเก่านะ ผู้เล่นเก่า วันนี้ผมจะไปที่
Please head towards Planet Y U F O.
ยานเอเลี่ยน โอเค ตรงไปเรื่อยๆครับ ยานเอเลี่ยนเลยคือเป้าหมาย ของที่นั่นค่อนข้างได้ไวนะ แต่ว่าการยิงประสิทธิภาพประสิทธิภาพมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเบาแล้วก็ต่ำหน่อย โอเค บินไปสู่ความมุ่งมั่นให้พ้น นี่มาอัดตอนทั้งที่เพิ่งตื่นเลยนะ เพิ่งตื่นเลยก็มาอัดเลย จะได้รีบต่อต่อ ลงไป ผมก็ rank Gold นะครับ ตั้งแต่ rank Gold ตั้งแต่ rank เอ่อ Silver ขึ้นไปก็จะเจอคนเยอะขึ้นนะ คนจะมากหน่อย โอเค หาปืน ธนูนี่เป็นระเบิดนะ อยู่ไหนหมดวะ เอ้ย ไม่มี ไม่มีใครอยู่เลย หรือว่า อ๋อ เน็ต เน็ตขัดข้อง เฮ้ย ยิงไม่ได้ การ reload โคตรเท่อะบอกเลย เฮ้ย ตัวเล็กเหรอ นี่ โอเค เรายังไม่ได้กระเป๋าเลย มันต้องยิงแบบว่าเผื่อ มันต้องยิงเผื่อ ถ้าไม่ยิงเผื่อแม่งยาก ยิงไม่ได้ เก็บของ หากระเป๋าด้วย เฮ้ย ไม่มีกระเป๋าอะ ปืนเอเลี่ยนฆ่าเอเลี่ยนได้ไวมาก ไม่มีกระเป๋าอะ ฮัลโหลทีม ได้คูณหกมา เปลี่ยนเป็นคา เฮ้ยอยากได้กระเป๋าจริงๆอะเนี่ยจริงจังเลยอะจริงจังเกมมิ่งเลยอะเนี่ย โอเค เกาะสอง วงอยู่ เราอยู่ขอบวงพอดี เราไม่ต้องรีบไปได้ หาของต่อไป เฮ้ย ไม่มีกระเป๋าเลย โอเค เก็บบวกมา อ๋อ นี่ไง โอเค เอ่อ ปืนเอเลี่ยนออกไป ปืนออกไปเลย ออกไป ออกไป ปืนเอเลี่ยนมีดีตรงที่กระสุนเยอะแล้วก็รัวนะครับ แต่ว่า damage ค่อนข้างที่จะแบบ อืม รับไม่ได้ เบามาก เบาจริง เก็บกระสุนคามาก่อน หกสิบนัดพอละ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ ยิงไม่เก่ง นี่ จำได้ตรงนี้มี แมกกาซีน นี่ไง โอเคเก็บมา airdrop มานะครับ ไหนวะ เนอะ อันนี้บอท อันนี้คืออะไรอ่ะ อยากรู้จัง ว้าว ประตูวาร์ป โว้ โว้ เอเปกชัดๆ มีคน มีคนจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย หล่น อุ้ย โอ้ หล่นจังหวะนี้ บ้าไปแล้ว เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง ถึงจังหวะที่แบบมีคนเยอะๆนะ เป็นอะไรที่บวกกันโคตรนัว โคตรมันอะ แบบว่าจังหวะมันแบบ อื้อหือ นัวจัดๆ หาหมวกใหม่ก่อน ทางซ้ายมีเรดโซน อันนี้คือโลกกันบังเหมือน เหมือนกับ Free Fire นะ เฮ้ย ถ่ายแยกเงาพันล่าง พอมี พอมีการ์ดพวกนี้แล้วก็ทิ้งไปเลย มันใช้ร่วมกันไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นพ่อมดอะ ประมาณนั้น ใช้ปืนนี้ดีกว่านะ เพราะคามันค่อนข้างที่จะเบาอะ เฮ้ย ยิงไม่โดน โอ้ปิ้ง โอ้ปิ้ง โอเน็ต โห เน็ตทำพิษ เฮ้ยชึบปุ๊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 บโอ้โหโอ้โหอันนี้คนอันนี้คน โอ้ โอ้ เราเข้ามาในทำได้ทำเวลาพอดี จะมาจากตรงไหนวะ ไป เอ้ย จะในตัวเองก็ได้วะ Try again network เร็วอีกโอ้ยแตก เฮ้ยมีใหญ่ๆอยู่ ใช้เลยแล้วกัน โอ้ รอดตัวไป เอ้าตายเฉยเป็นไรเนี่ยเป็นไรตายวะ เฮ้ยเป็นไรตายอ่ะฮัลโหล โอเค วิ่งต่อไป เป็นไรตายวะ ยิงจน หน้าวูบเหรอมันมีระบบการหายใจด้วยนะเนี่ยเห็นปอดปะ ปอดปอด มันจะเป็นระบบการหายใจ เฮ้ย โอ้ยิงกันอยู่ มีคนมีคนอยู่แถวนี้ ไปเก็บยาใหญ่ก่อนนู่นครับ มีสแปมอยู่สองที่ นี่มันระเบิดเหรอระเบิดบ้าบออะไรใหญ่โตมโหฬาร ยาน้ำ ตรงนี้จะเป็นจุดยุทธศาสตร์แห่งความเดือดเลือดพล่านดูเดือดเลือดพล่าน คนส่วนใหญ่จะชอบมาลงแถวนี้กันเยอะ ดูดิ ศพเต็มไปหมด นี่ไงข้างหน้ามีคน เขาใช้ร่างแยก เราต้องใช้บ้าง เข้าวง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  มี sniper อยู่แถวๆนี้ครับ ยาน้ำไม่ไหว สแปมเลือดให้ไว เพราะตอนนี้เราจะเจอแต่พี่เบอร์โอเค เราจะวิ่งเข้าวงเลยแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ดักคนได้ นั่นไงเอ้ย โอ้โห เนี่ยยิงสองสองทีแตก โคตรจะแม่น งั้นไว้เจอกันใหม่กันใหม่โอกาสนะครับ ลิ้นพันกันแบบเพิ่งตื่น